Who loves
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ ตัดขากางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ
better on second thought?
การตัดขากางเกงขาสั้นนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่นี้คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็กำหนดความยาวที่เราต้องการก่อนนะคะ เราก็กำหนดรอยที่เราจะพับนะคะ แล้วก็ใช้ชอล์กขีด
You're the culprit.
เป็นแนวทางไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตำแหน่งที่เราจะพับมันจะ
Come
ติดกับตรงรอยเย็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลาะปลายขาเดิมออกก่อนนะคะ
But I
การเลาะงานให้เร็วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้มีดคัตเตอร์ ที่มีใบมีดใหม่และคมนะคะ
so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through.
เราก็เลาะ ปลายขาออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ขีดตำแหน่งที่เราจะพับนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างที่เราจะพับว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ขนาดประมาณสามเซนนะคะ ที่เราพับ แล้วเราก็ต้องเผื่อที่เราจะเย็บลงมาอีกนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเป็นขาสั้นมากๆนี่คือเราจะต้องค่อนข้างขีดให้ละเอียดนะคะ ไม่งั้นการพับขาจะยากอีก พอเราลองพับขาขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะว่าผ้ามันจะไม่พอนะคะ วิธีแก้ก็คือเราจะบาน บานปลายขาออกนะคะ
Poor baby. Poor baby.
ทำการเย็บนะคะตำแหน่งที่เราจะบาน ต้องบานมากๆเลยนะคะเพราะว่า ยิ่งกางเกงขาสั้นที่มี ปลายขาแคบๆยิ่งจะทำให้เราพับขายากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราบานแบบนี้แล้วมันยังไม่พอพับ นั่นก็คือเราจะต้องเก็บ ช่วงต้นขาขาในเข้าช่วยด้วยนะคะเราถึงจะพับปลายขาได้นะคะ เราได้เดิมเข้าออกนะคะ
You're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ตอนที่เราจะเบี่ยงเนี่ยเราจะต้องให้ อยู่จุดที่เราจะพับขานะคะพอดีพอดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเบี่ยงไม่ถูกจุดมันก็จะ ทำให้เราพับขาไม่สวยนะคะ
Who loves you
ราคางานตัดขากางเกงนะคะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ
Blue color of my bad mood.
ถ้าเราอยากจะทำให้ตะเข็บเสมอกันนะคะใช้บล็อกกั้นนะคะ บล็อกตัวแดงๆนี้ทำมาจาก เทปกาวนะคะเทปกาวที่เราตัดเป็นเส้นๆนะคะเอามาทำเป็นบล็อกกั้น
Come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Pull I till I ever
อันนี้ปลายขาเราจะวิ่งเป็นเส้นคู่นะคะ ความห่างก็คือหนึ่งตีนผี
Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds
ถ้าเราขีดปลายขาไว้โดยรอบนะคะมันจะทำให้เรา พับขาง่ายขึ้นนะคะ การจับการม้วนเนี่ยเราจะกำหนดจุดได้ดีกว่านะคะแม่นยำกว่า แต่เราก็ต้องใช้ชอล์กที่มันซักออกนะคะ
To take so you're left hollow.
ถ้าเป็นพวกชอล์กสีเข้มเราก็ ขีดบางๆนะคะ อย่าให้มันเข้มมากเวลาโดนผ้าลูกค้านะคะ เอาแค่เรามองเห็น
Reason why going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ พับปลายขากางเกงขาสั้นนะคะ
Poor baby. Think I'll be a bad girl. Have fun with you.